สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์จากคณะวิศวะจุฬานะวันนี้ผมมาทำการเฉลยข้อสอบของฟิสิกส์สามัญนะมกรา58ข้อที่ 19 นะครับเขาบอกนะครับว่าลูกตุ้มมวล m เนี่ยแกว่งแบบลูกตุ้มอย่างง่ายนะครับ มีคาบเป็นกี่เท่าของหมุนตามวงกลม C นะครับ ซึ่งเขาถามง่ายๆคือถามถ้าลูกตุ้มอย่างง่ายนะครับ หารด้วยลูกตุ้มอย่างง่ายคือ simple harmonic นะครับหารด้วยตอนหลังเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ หารด้วย tc แล้วกันนะครับโอเคซึ่งลูกตุ้มอย่างง่ายเนี่ยเราทราบอยู่แล้วนะครับว่าสูตรของมันก็คือ2พายนะครับ root L ส่วน g นะครับสำหรับคาบส่วนตัวของคาบของตัวหมุนรอบ c เนี่ยก็หา I มาดูกันนะครับ ผมให้นี่เป็นแรง T นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นมุมเซตาถูกไหมอันนี้ก็เป็น T cos เซตานะครับ T cos เซตาอันนี้มุมเซตานะ อันนี้ก็จะเป็น T sin เซตานะครับ T sin เซตาข้างล่างมันเป็น mg เนื่องจากวัตถุเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นขึ้นที่ลงนะ เพราะฉะนั้น T cos นะครับ เท่ากับ mg นะครับ ก็จะได้ว่าค่าของตัว cos เอ้ย ค่าของ T เนี่ยใช้เป็นตัว F บ้างแรง F นะครับ เดี๋ยว T มันไปซ้ำกับตัวของคาบนะครับ F เนี่ยก็คือ mg ส่วน cos นะครับ ทีนี้เราก็มาดูแกนนี้นะครับ ก็แรงเข้าศูนย์กลางก็คือ F sin F ก็คือ mg ส่วน cos เซตานะครับ sin เซตา F sin นะครับ F sin เท่ากับ m v กำลังสองส่วน r แต่ว่า v คือโอเมก้า r นะครับ ก็ทำการจัดรูปนะก็จะเป็นโอเมก้ากำลังสองนะครับ r กำลังสองหาร r เป็น r กำลังหนึ่งครับ ก็เป็นโอเมก้ากำลังสองนะครับ คูณกับ r ซึ่ง r เนี่ยมันก็คือสมมติผมให้นี่ยาว l ใช่ไหมแตกมาก็คือ l sin เซตานะครับ จบ ทีนี้เว้ยใช้ตัวแปร l ให้มันเหมือนกันดีกว่านะครับ โอเค จะได้นั่นกัน ทีนี้ผมทำการตัด sin เซตาตัด m นะครับ ผมก็แค่ย้ายข้างนะครับ ก็คือโอเมก้ากำลังสองของเราเนี่ย ก็คือตัวของ g ส่วน cos เซตาถูกไหม g ส่วน cos เซตาใช่ไหมนี่ g cos เซตาโอเมก้ากำลังสอง g cos เซตาส่วน l นะครับ ผมก็ทำการจับตัวของโอเมก้าเนี่ยเป็น2 square root นะครับ g ส่วน cos เซตา l โอเมก้าเนี่ยคือ2พายส่วนคาบครับเราก็แค่กลับเศษส่วนนะ เพราะฉะนั้นคาบของมันเนี่ยก็คือตัวของ2พายส่วนคาบเท่ากับ g ส่วน l cos เซตาใช่ไหมคาบก็คือตัวของคาบมันก็คือ2พายชึบ2พายคูณกับ l cos เซตาหาร g ครับ ก็แค่จับมาหารนะครับ t simple harmonic คือ2พายนะครับ root l ส่วน g ส่วน t ข้างล่างก็คือ2พาย root l g root cos เซตานะครับ ก็เห็นสังเกตเห็นนะว่ามันตัดกันนะครับ ตัวนี้ตัดกันหมด ก็จะได้เท่ากับตัวของเอ้ย เปลี่ยนปากสีปากกานะครับ ก็จะได้เท่ากับ1ส่วน root cos เซตาก็จบข้อนี้ก็ไม่ได้ยากครับ ก็ตอบข้อ 5 นะครับ ก็ถ้าสงสัยข้อนี้นะก็เม้นถามใต้คลิปนะครับว่าใครสอบฟิสิกส์เอเวลนะก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ